สวัสดีค่ะ ตู้อบไฟฟ้านะคะ น้องคะมา ดูค่ะ ตู้อบไฟฟ้าแบบใช้ได้2ระบบ แบบใช้ได้2ระบบนะคะ เวลาใช้ก็สมมุติว่าตอนนี้ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีแดดแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็สับคัตเอาต์ขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิ ประมาณ60นะคะ ค่ะ ตะแกรงแล้วก็เป็นตะแกรงสแตนเลสนะคะ ฝุ่นและแมลงไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ นี่นะคะ เวลาเสียบปลั๊กปรับพัดลมมันจะหมุน ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีแดดนะคะ เราก็เสียบปลั๊กใช้ แต่เวลามีแดดเราก็ใช้แสงแดดค่ะ มันใช้ได้2ระบบนะคะ ค่ะ ฝุ่นและแมลงก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ใช้ง่ายๆค่ะ ระบบ ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ ตู้อบไฟฟ้า แบบใช้ได้2ระบบนะคะ ตู้ใหญ่ค่ะ 0875118951 และ 0914686281 ขอบคุณค่ะ